อันนี้นะครับเนนี่ คือจากคำถามที่เนนี่ถามมาเนี่ยนะฮะก็คือจริงๆเนี่ยมัน มันไม่ใช่เดินเส้นตามผิวโค้งแล้วนะอันนี้เนี่ยเป็นการทำกัดงานแบบสามมิติเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะพี่จะสอนเพิ่มเติมนะครับก็ จากไฟล์ที่เนนี่ส่งมาเนี่ยนะเนนี่เขียน สอง ดี ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาทำ สาม ดี ต่อนะโอเค เนนี่มีพื้นอยู่แล้วนะครับก็คงไม่พูดถึงพื้นฐานก็ ทางพี่นี่จะไปต่อเลยนะครับ งานที่ drawing ที่ส่งมาเนี่ยนะฮะสิ่งที่มันขาดคือเส้นนี้นะครับ กับ เส้นนี้มาได้ยังไงนะเส้นนี้ก็คือมาจาก drawing นะครับที่ ที่ส่งมาเนี่ยนะครับว่า นะครับดูดู drawing ก่อนนะ drawing เนี่ยบอกว่า R เนี่ยมันเท่ากับ สิบเก้าจุดห้า รัศมีโค้งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องยืนที่ drawing อันนี้แล้วก็เขียนแบบเครื่องกลคือเขียนแบบวิศวกรรมไม่ได้เขียนแบบ art ใน ArtCAM เนี่ยมันเขียนได้นะครับพี่อันนี้ต้องการ R เอ่อ สิบเก้าจุดห้า แล้วดูนะว่า ตัวรัศมีโค้ง คือ diameter ทั้งหมดเนี่ยที่ขอบนอกสุดเนี่ยมันจะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลนะ นี่คือส่วนที่สีชมพูนี่คือส่วนที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็มาดูว่ามันมาได้ยังไงก็เราก็เขียน R เท่ากับ สิบเก้าจุดห้า ถูกไหม radius เท่ากับ สิบเก้าจุดห้า นะครับโอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา sector ของอันเนี้ยที่เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะ โอเคเห็นไหมครับ ระยะเนี้ยนะครับก็คือเส้นนะ ก็คือเส้น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คือเส้นนี้แหละ นะครับออกมาเงี้ย สองเส้นนะ อันนี้ทำให้เห็นเฉยๆแล้วเราก็ตัดทิ้ง ทั้งบนทั้งล่างนะ โอเค อันนี้คร่าวๆแค่ สาธิตให้เห็นเพราะเราทำไว้ก่อนแล้วนะโอเคปั๊บ โอเค ก็ตัดออกมันก็คือเหลือเส้นนี้นะครับ โอเค ทีนี้เส้นนี้ยังไม่พอเนี่ยนะ ปัญหามันก็คือ เอ่อเราจะต้องทำ เพราะว่านี่คือ รัศมีโค้งสูงสุด ของตัว เอ่อ ตัวแม่พิมพ์นะครับ พี่ก็เลยเอาครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครึ่งหนึ่งของอันเนี้ย อ่านี่สมมุติเฉยๆนะโอเคปั๊บ เอาแยกกันใหม่ดีกว่า โอเค เราได้นี้ โอเค เพื่อมาทำ สาม ดี ใน ArtCAM นะ เราได้สองเส้นนี้มันเป็นเส้นไม่ต่อ ก็กดชิปค้าง ถูกไหม แล้วก็ต่อต่อเส้น ใช่ไหม ต่อตรงปลายนะ โอเค พอเสร็จก็หมุน หมุนให้ได้ตามที่ที่ทำนี่แหละ transform ถูกไหม เก้าสิบ นะ โอเค อันนี้น่าจะทำได้ ก็พลิกซ้ายพลิกขวาอะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็จะได้เส้นนี้มาเส้นหนึ่งนะ เอาเส้นนี้มาทำไมเนี่ย ก็คือมาทำ สาม ดี เนี่ยนะ สาม ดี ชนิดสปินนะ ก็เลือกเส้นนี้แหละนะครับ แล้วก็ add add ก็คือ มันอยู่ที่ลูกศรนะว่าขึ้นหรือลง calculate นะ มันก็เป็นหลุมแล้ว ถ้า subtract นะ ถ้าลูกศรทางนี้ subtract มันต้องนูน ทีนี้พอเราได้นูนอันนี้คือรัศมีโค้ง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเป็นไปตาม drawing ที่ระบุแล้วล่ะ R เท่ากับ สิบเก้าจุดห้า นะครับ โอเค ทีนี้เหลือก็ภายในแล้วนะ <coughs> drawing เนี่ยนะ ภายในเนี่ยก็คือเราแค่ทำ สาม ดี นะ กรุ๊ปซะเลย เพราะงานมันร่วมกันอยู่ กดชิปค้างก็ได้ ก็ดับเบิลคลิกเลย หรือ เอฟ สิบสอง ก็ได้นะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย มาดูในนี้ให้ดีนะ โอเค เราต้องการให้ลึกเบ้าลงมา นี่คือความนูนของผิว ของผิวตัว drawing ที่ว่านะครับ แล้วก็ offset มาสักจุดห้า สมมุตินะยกตัวอย่างอันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมแล้วเอา add ไปเลย เห็นไหมเนี่ย เอ้ย พูดผิดต้องต้อง subtract สิ ลบจุดห้าเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมมันลงจากลบจุดห้าแล้วนะ โอเค ก็ได้เบ้าขึ้นมา ทีนี้ต้องการเท่าไหร่ ตัวเลขเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เอ่อยกตัวอย่างให้ดู apply close นะครับ ทีนี้ปัญหาคือเบ้าอันนี้มันถูกกลึงมาแล้ว เราไม่ต้องไปเอ่อส่วนโค้งทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เราไม่ต้องไปกัดมันหรอก เอ่อ เพราะว่าเรากัดเฉพาะ drawing ที่เราทำเพิ่ม ถูกไหมครับ โอเค เราไปทำ Toolpath เลย ทีนี้ Toolpath มันจะกลายเป็นชนิด สาม ดี Toolpath นะ ไม่ใช่เอ่อ Feature Machining นะ เป็น สาม ดี Toolpath นะ โอเคนะ ดูนี่นะ โอเค สาม ดี Toolpath เนี่ยมันมีกัดหยาบกับละเอียด เราเลือกเอ่อ select vector คือ vector ที่เราต้องการจะทำนะครับ แล้วก็เลือกดอก อ่าสมมติดอกปลายแหลมนะ โอเค นี่คือตัวอย่างก่อน เสร็จทีนี้นะครับก็คือพวกอย่าลืมนะพวก ramp อะไรพวกนี้ต้องต้องใช้นะ งานกัด เอ่อโลหะหนักเนี่ย ไม่งั้นดอกพัง แล้วก็ material setup นะ เอ่อ ศูนย์อยู่บนนะ เพราะเราเซตศูนย์ที่ผิวงานผิวงานบนนะครับ ก็ใส่ชื่อ Toolpath name ไป อย่างที่เคยทำ เห็นไหม เนี่ย อันเนี้ยสีฟ้านี่มันขึ้นอยู่กับ Z save นะ ถ้า Z save มันเยอะก็เสียเวลานะ เราก็ Z save เตี้ยๆนะก็ได้ สัก เอ่อห้ามิลหรือสามมิลก็ได้ เราดูถ้าเก่งก็เตี้ยหน่อย มันก็จะกัดลงไปตามตำแหน่งที่ระบุนะ ก็ขั้นตอนก็เหมือนปกติครับ ก็ save toolpath ไปใช้งานอะไรก็ว่าไปนะครับ อย่างที่เคยทำนะครับ โอเค ก็ ลองดูจากคลิปนี้ถ้ามีข้อสงสัยก็ถามมานะครับ